สวัสดีค่ะ เซลเดือน ฮอนด้า นะคะ วันนี้เดือนจะพามาดูวิธีการใช้งานของหน้าจออ่าหน้ามาตรวัดของ City MC ของเรานะคะ หน้ามาตรวัดของ City MC ของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ มองเห็นกันไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ หน้าตาของพวงมาลัย ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมของหน้ามาตรวัดของเรานะคะ จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนช่องค่ะ ปุ่มรับสาย วางสาย แล้วก็ปุ่มสั่งการเสียง Siri ให้ค่ะ ส่วนทางขวามือนะคะ จะเอ่อทางขวามือจะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุม Honda Sensing นะคะ ซึ่ง City MC ของเราเขาจะมีระบบ Honda Sensing ให้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินจะพามาดูนะคะว่าเมนูแต่ละเมนูที่มีที่สามารถแสดงบนมาตรวัดมีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เรากดปุ่ม Home ค่ะ รูปบ้านตรงนี้เลย แล้วก็เลื่อนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลน้ำมันนะคะ ว่าน้ำมันที่มีคงถังเราสามารถวิ่งได้กี่กิโลค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ trip A trip B นะคะ ถ้าเราอยากล้างการตั้งค่านะคะ แล้วก็กดค้างไว้แบบนี้นะ กดหนึ่งทีนะคะ แล้วก็กดรีเซ็ต มันก็จะขึ้นศูนย์ศูนย์ให้ค่ะ ก็จะเป็นการนับกิโลใหม่ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ จะเป็นเมนูแสดงข้อมูลของอัตราเฉลี่ยน้ำมันนะคะ อันนี้จะเป็น Oil Life นะคะ City ของเราจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปประแจขึ้นที่มาตรวัด เราต้องกดมาดูตรงนี้นะคะว่าเราสามารถขับไปได้อีกกี่กิโลเมตรค่ะ โดยปกติแล้วก็คือขับได้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะคะ ต้องเอารถเข้าเช็คระยะทันที อันนี้ก็จะเป็นเมนู Safety Support นะคะของ Honda Sensing ก็สามารถเปิดปิดระบบได้เลยค่ะ อันนี้เขาจะ standby ทำงานอัตโนมัตินะคะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเมนูการตั้งค่าต่างๆนะคะ ตั้งค่าเวลานะคะอ่ะอันนี้เราก็ถ้าเราจะตั้งเลื่อนแล้วก็เลื่อนตั้งค่าเวลาของเราได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตั้งค่าเวลาตั้งอ่าตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของผู้ขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า ระยะห่างนะคะ จากรถคันด้านหน้า ระบบตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ค่ะ เผื่อเราจอดรถติดไฟแดงแล้วเราเหม่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระบบก็จะเตือนให้ อันนี้เดี๋ยวจะตั้งค่าเป็นปกติให้นะคะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่ากุญแจนะคะ การตั้งค่าไฟ ตั้งค่าประตูและหน้าต่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ maintenance reset เดี๋ยวเรามาดูที่ตั้งค่าประตูกัน ตั้งค่าประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น auto lock ค่ะ อันนี้ unlock auto lock ก็คือเอ่อเราตั้งค่าไว้ที่ถ้าเหยียบคันเร่งนะคะ ล็อกประตูเราก็จะล็อกให้เองอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ถ้าจอดเกียร์ P นะคะ เราก็จะปลดล็อกให้เองอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเปิดปิดระบบ walk away นะคะ มาที่เมนูตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเวลารีล็อกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค นี่เดี๋ยวไปเมนูถัดไปนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่ากุญแจ รุ่นนี้นะคะจะมีระบบ Engine Remote Start ให้นะคะ จะเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถเราสามารถมาเปิดปิดระบบตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอว่างนะคะ เราสามารถเอาอะไรโชว์ได้เลย ส่วนตัว i ตัวนี้นะคะจะเป็นเราสามารถดูข้อมูลต่างๆนะคะ ของรถยนต์ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์แจ้งเตือนสีส้มอะไรพวกนี้ค่ะ ขึ้นที่มาตรวัดเป็นเป็นสัญลักษณ์แปลกๆ ขึ้นที่มาตรวัดค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันมันแปลกๆไปนะคะ เราก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเตือนในส่วนของน้ำมันนะคะ น้ำมันที่มีคงถังเหลือน้อยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนโดยมากนะคะ ก็จะเราก็จะเลือกเมนูตัวนี้โชว์นี้ค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของหน้าตามาตรวัดก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้า คลิปหน้านะคะ เดินจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจุดอื่นๆของรถยนต์ ฮอนด้า ของเรากันสำหรับคลิปนี้นะคะ เดินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ